อยู่รอบๆหมดเลยนะพี่ทะเลทรายอ่ะระวังด้วย
เด็กมันเกิดไม่ทันไงมึงจะทำไง
ระวังมันพุ่ง
ลอย
แต่รุ่นใหญ่อะ
ตอนตอนนั้นเกิดมากระดอยยังไม่ถอกเลย
ไอ้เหี้ยมีในตัวเว้ย
ระวังเอ็มพีชนแล้วชนแล้วพี่มันชนแล้ว
มาตอนนี้ถอกจังอ่ะ
พี่ชนแล้วพี่
ถอกแล้วกระดอยใหญ่ด้วยไม่ได้
มาแล้ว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 
ด่าเลยด่าเลยด่าเลยบอล
ไหวเว้ย
บอล
มีแท็กอ้อมมาหรอ
เฮ้ยคุย
ไอ้เฉินเลือกบ้านเฉินเลือกบ้านเฉินเลือกบ้านเลือกบ้านหน่อย
บ้านเราเป็นเขาใหญ่ไหมพี่ตอสอย่างงี้เขาบอก
เฮ้ยพี่โอ้โหได้ยินเสียงบ้านเรามากรุ๊ปเซลงหน่อยมากรุ๊ปเซลงเพื่อนบ้านเรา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 
ไอ้เฉินสั่งสั่งลง
กรุ๊ปใหญ่เพื่อนหลงมารวมกรุ๊ปใหญ่มารวมกรุ๊ปใหญ่ลงมารวมกรุ๊ปใหญ่ลง
อีเตโลอีเตโล
ชนไปก่อน
อีเตโลดิกูไปอีเตโลแป๊บ
ไฟมัน
อ้าว
ชนเยอะ
ผมไม่ต้องเชิญเยอะได้เฉินบอกด่านเดียวเราเลย
ส่ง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 กูไปวางเอ็มวี
มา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 
เอาเดี๋ยวกูไปอีเตโลแล้วกูไปอีเตโล
อีเตโล
เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลัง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 ไอ้ฟ้า
เฮ้ย
บอลบอลบอลนี่เฮีย
อ้าวคุยคุย
เฮ้ยลงเลยเพื่อนลงเลยมึง
ลงเลยเดี๋ยวกูกระทืบไม่ใช่แม็กเองมา
รวมมารวมมารวมมารวม
กูข้างหน้ากูข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้ากูข้างหน้าหน่อยไปกูข้างหน้ากูข้างหน้า
กูไปอีเตโลแล้ว
มาขยับมาดันมาเพื่อนดันมาดันมาเราไหวไอ้เหี้ยตกมันตกเนี่ยตกมันตกเนี่ย
นานไหนเพื่อนนอนนานไหนเพื่อนนอนนานไปข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้าหน่อยไม้ยืนหน้าไม้ยืนหน้าหน่อยไม้ยืนหน้า
มามาดันไปมึงดันไปเลยมึงดันไปเลยเพื่อนดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยมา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 เราไหวเราไหวเราไหวเพื่อนเราไหวเราไหวเพื่อนคุยตายดิเหี้ยตบไปตบไปตบไปเพื่อนตบไปตบไปตบไปเอาตบไปฟังกูดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมาเล่นดันขึ้นมาเล่นเราไหวเราไหวเอาไปเพื่อน
เ
เอาเพื่อนมาเพื่อนเอาเพื่อนมา STAR TOWN ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเราไหวแล้วเพื่อนเราไหวฟังกูรีบกลับรีบกลับมาตรงกลางรีบกลับมาตรงกลางหนึ่งกลางหนึ่งเต้นหน่อยเด้เต้นหน่อยเด้ เพื่อนมาขึ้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 นมาเราไหวแล้วเราไหวแล้วเราไหวแล้วเพื่อนเราไหวแล้วเราไหวแล้วเพื่อนเราไหวแล้วเราไหวแล้วชุบเพื่อนเยอะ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 มันถอยเยอะมันถอยเยอะเพื่อนมันถอยเยอะ
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายเหี้ยควายตัวปัญหา
ฮัลโหลเพื่อนมาจะกินแล้วจะกินแล้วเอามาเดียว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 ยัดกูยัดกูยัดกับกูเพื่อนยัดกูมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วฟังกูมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายเหี้ยกายเหี้ย
มันรับ damage เราไม่ไหวเพื่อน damage เราออกจากไอ้สัตว์ damage เราออกจากชุบเพื่อนดิเอาเพื่อนมาดันขึ้นมาเอง STAR STAR TOWN ดันขึ้นมาเองมันจะหมดแล้วมึงเอาต่อไปเอาต่อมันไปมันชุบเยอะมันชุบเยอะเลยมีพี่จะชุบเล่นมีพี่จะชุบมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเลยมีพี่จะชุบพี่จะชุบมันเยอะพี่จะชุบมันพี่จะชุบมันเพื่อนพี่จะชุบมันพี่จะชุบมัน
ยิงให้ยิงให้ยิงให้เปลี่ยน
ฟังกูรีบพี่จะชุบมันรีบ
ล้มล้มล้ม
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเว้ยมันจะหมดแล้วเลยมีเยอะเลยมีเยอะฟังกูเลยมีเยอะเลยมีเยอะเลยมีเยอะดันขึ้นมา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 ไอ้สัส
ลุงล้มลุงล้ม
ไหวเปล่ามึงไหวเปล่าไอ้สัสพวกกูมาแรงแซงทางโค้งเว้ยน้องไอ้เหี้ยพวกกูมาแรงไหวเปล่าไอ้เหี้ย
เอามาดิเอามาดิ
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฟังกูรีบถอยกลับไปบ้านไปถอยกลับไปบ้านถอยกลับไปบ้านหน่อยถอยกลับไปบ้านหน่อยเพื่อนฮัลโหลถอยกลับไปช่วยเพื่อนปิดจะช่วยที่บ้านมาหน่อยถอยกลับไปเพื่อนช่วยถอยกลับไปฮัลโหลเพื่อนฟังกูถอยกลับไปถอยกลับไปบ้านเราถอยกลับไปบ้านเราหน่อยถอยกลับไปบ้านเรา
เฮ้ยขวามือขวามือมี
เฮ้ยเหี้ยกูอย่างเร็วเลยสัตว์ ไล่ปืนนี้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 
ล้ม ล้มล้มล้มหมด ได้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 
มึงไอ้คุย เฮียโดนพวกกูตบโดนพวกกูตบชิวโดนพวกกูตบชิวคุยอะคุย
ขวามือออก
โดนพวกกูตบชิวไอ้เฮียตกเลยมึงตกเลยโดนพวกกูตบตกหนึ่งคุยอะ
ไอ้ตรง
คุยอะไรเฮียเตรียมเก็บกระเป๋าเลยนะมึงไอ้คุยเตรียมเก็บกระเป๋าเลยไอ้น้องไอ้เฮียมึงไหวกับพวกกูหรอกเว้ยไอ้น้องไอ้คุยห้องเครื่องมันต่างกันกูจะบอกให้น้องห้องเครื่องกูห้องเครื่องมันกูทำมาแรงคุยเลยแล้วไปคุย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้สัตว์เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมึงปิดบ้านนี้มันจะหมดแล้วไอ้เฮียมันกลืนแล้วเว้ยมันกลืนแล้ว
จะให้ไม้ซ้ำให้ไม้ซ้ำให้ไม้ซ้
คุยพวกกูรอบแรงจัดดิไหวป่ะมึงไหวป่ะไอ้สัตว์พวกกูรอบแรงมึงไหวป่ะคุยแล้วไหวป่ะคุยอะไรเชี่ยขี้แพ้คุยอะไรเชี่ยขี้แพ้ของแท้ไอ้เชี่ยขี้แพ้เจอของแท้ดิ
เลยคุยกระจอกกระจอกคุย คุยกระจอกกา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 กคุย
มึงฝึกมาไอ้น้องอีกเยอะ
ลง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 
อีกเยอะ
ลง
เงียบแล้วพี่เงียบแล้วครับเงียบแล้วครับพี่ กูไอ้ฟอร์มปากแจ๋วสุดท้ายไปแถวนี่นะ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดนี่พี่ต๊อดนี่พี่ต๊อด
มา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 
ตัวร้ายตัวร้ายตัวร้ายเดี๋ยวผมเอาอีกศพแป๊บนึง
เฮ้ยมึงลงศพดิเพื่อนลงศพหน่อยดิเพื่อนคุยใช่ไหมกูไม่ตัดเลยคุยกูอยากไม่หายไปไอ้สัตว์
เฉินฟังกูสั่งเพื่อนเอาอย่างกู
ครับพี่ครับพี่
มึงเห็นขวามือป้านั่นน่ะเขาวิ่งอยู่บนขึ้นเขานะ
เฮ้ยมึงเอาศพติดมือดิศพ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 ติดมือหน่อยเพื่อน
อะไรนะ เขาวิ่งขึ้นเขาคนนึงอ่ะเห็นไหมน่ะ เอารถรถอยู่ไหนอ่ะ
ตอนรถมึงอยู่ไหน
เพื่อนรอ
เอาไอ้เหี้ยเรามาใครล่ะ
เพื่อนรอยีก่อนแล้วรอคำสั่ง
รถอยู่ไหนอ่ะสายฟ้าดิ
โอเคเพื่อนเราขอโทษเมื่อกี้
คันนี้ปะวะ
ไปไงเกียวไอ้ไอ้เกียวพาพี่ไปดิน้อง เอาไปไปเอารถ เจ้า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 ไปกับไอ้เกียวไหม
เนี่ยบอลลอนไง
เออไอ้เฉินด่าหูแตกเลย
พี่ฟ้าอยู่คันนี้
พาไปดิ
ข้าไหน
ไอ้มึงซ่อมรถดิพากูไปเบิกรถ ไอ้ฟ้ากูได้ตัวจี๊ดกูได้ตัวจี๊ดมา
ขึ้นรถไม่ได้มันต้องห่อก่อนพี่ฮัลโหลฮัลโหลให้กลางเบรกเอาก่อนไหมให้กลางเบรกเอาก่อนไหม
อย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อ
ถ้าเขามาเดี๋ยวผมกลางให้นะถ้ายังเซ็ตกันไม่เสร็จอ่ะ
ไอ้ฟ้ากูได้ตัวจี๊ดมา
บ้านเราเนี่ยออฟ อะไรนะพี่
กูได้ตัวจี๊ดมาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ได้ใครอ่ะ
ลุงแม็ก
ฮัลโหลลุงแลน STAR เปิดแล้วนะครับลุง
อ๋อ ไอเวียโปรโมทจัดเลย
เออรอฟังอยู่นี่ไงรอฟังคำสั่ง
อย่างเรามึงตั้งกิวอย่างเรา
เดี๋ยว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 ขอเวลทำอะไรก่อนครับลุงแล้วเดี๋ยวลั่นนิดเดียวเลยครับ
ไอ้ต้องห่วงลุงไม่มีของบอกผม
เฮ้ยเพื่อนศพว่างสองศพเนี่ยศพว่างสองศพเนี่ย
ฮัลโหลใครยังไม่มีศพเป้าเพื่อน มาเอาศพในนี่ว่างว่างสองสามศพอ่ะ
หัวกูรถว่ะไอ้ไอ้ฟ้าหลอดหัวมึงรถป่ะ
ฮะ
หลอดหัวมึงอะ รถไหมรถไหม
ผมกินน้ำส้มไปแล้วพี่
น้ำส้มแม่งกินได้แค่ตรงตรงนั้นที่เดียวเหรอวะ
ไม่ไม่มันกินมันกินตรงนี้ได้เลยมันมีสองอัน
กูไม่เห็นได้
มีน้ำส้มกระป๋องกับแก้วน้ำส้มอ่ะเอาปะ
เอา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 
เล็กเล็กเล็ก
ปวดหัวหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสี่ห้า
น้ำส้มรักพ่อ
เฮ้ยซ่อมรถซ่อมรถได้แล้วซ่อมรถได้แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพากูไปพารถด้วยนะ
มันต้องห่อไปเลยอะดิพี่
ก็เดี๋ยวจะซ่อมรถดิ
บอลไม่ซ่อม
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ก็ขึ้นว่ะรถ
ขึ้นก่อนมันจะพัง
มันพี่มันต้องห่อไปเลยเว้ยมันต้องห่อไปเลยพี่พี่เกตจะให้ห่อยังพี่
ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่บอลผ่อนคำ
ซ่อมแล้วรถหลอดเต็มน่ะ
เฮ้ยซ่อมรถเสร็จยังเฮ้ย
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
เคลียร์เคลียร์พี่เคลียร์ สามสองหนึ่ง let's get it
ไปก่อนแหละ
ไปแล้ว พาไปพารถก่อนเด้อไอ้เหี้ยกูจะไปไกลนี่
ตุจีตุจี
นางสี่ตำรวจได้ทีหนึ่งคุ้มอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เอ้า
เอาเอาเอาติดเล่นอีกแล้วพี่
รถเป็นไรอ่ะ
แล้วมึงลงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รถมันพัง
ไม่พัง
อะไร
พัง
มันพังเนี่ยลงเอง
ไม่พัง
ควันขโมงควันตุ๋ย
กูต้องให้ตัวมันนะไอ้เหี้ยไปไปด้วยเนี่ย
นี่รถรถไปเกียวพี่ต๊อด
พาไปเอารถหน่อยน้องเอารถเอารถ
ช่วยตัวเองบ่อยๆไหวเว้ยเล่นเองเว้ย
เอารถหน่อยเอารถหน่อย ที่เบิกรถ
เอาสูงนะ
โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
มุม เห็นมุมผมอ่ะพี่เฉินกับมันอ่ะมันก็คนด่ากันอ่ะเสียงมันสู้พี่เฉินได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย